จ้าพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย มาอีกแล้วเด้อ คึม มืดตึ๊บมาอีกแล้วสัญญาณค่ะ สัญญาณบ่งบอกมาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องกะจังว่าล่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยอือ ปีอันนี่ก็คือฤดูของเขาฤดูฝน เขาก็มาของเขาสละเขามาถูกต้องตามฤดูของเขาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขันบ่มากะจมกะว่าแล้วมนุษย์ตดเหม็นนี่เออ ขันบ่มากะว่า เป็นหยังคือบ่มาฝนคือบ่ตกก็ว่าไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขันพ่อตะมาแน่เอาละ เว้าแล้ว เว้าพื้นแล้วว่าโอ้ยมืดมาอีกแล้วดำมาอีกแล้วฝน ตกอีกแล้วเออ จักสิให้เฮ็ดจังใดเนาะพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องอือ จังสิให้เฮ็ดจังใด ค่ะ นี่คือ อ่าธรรมชาติของเพิ่น ฤดูของเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องถึงเวลาเพิ่นก็ต้องมา เป็นธรรมชาติของเพิ่นเป็นธรรมดาของเพิ่นเปรียบเสมือนว่าเอ่อพระพิรุณ เอ่อเพิ่นก็ กำลัง ย่างก้าว นั่งรถม้า ไปทั่ว อ่า เนาะ พ่อแม่พี่น้อง พระพิรุณเพิ่นก็ ขึ้นรถม้า ไปทั่วเพื่อสิ ได้ ให้ ฝนเนาะพ่อแม่พี่น้องโปรยปราย ไปทั่ว อ่า พื้นโลกเนาะพ่อแม่พี่น้องเออ ป้าตุ้ยกะปีก็คือ เว้าไปคือจังนิยายแท้อืม อันนี้ มันก็ กึ่งนิยายล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยก็จักสิว่าจังใด ก็กึ่งนิยายจ้ะ <laughs> เออนี่พ่อแม่พี่น้อง มืดตึ๊บ มาแล้วเนาะ ค่ะ มืดตึ๊บมาแล้ว ค่ะ ดำ อืม ดำเนาะ พ่อแม่พี่น้อง จ้ะ เดี๋ยวจักหน่อย กะสิ ฝนตก ทอนแล้วพ่อแม่พี่น้องอืมมืดคักปานนี้นี่ ต้อง มาแฮงแท้ล่ะพ่อแม่พี่น้องเออ ต้องมาแฮงแท้ดำขมึมจังสิ เนาะพ่อแม่พี่น้องอ้อ ดำขมึมจังสิ โอ้โห คักคัก คักคักแน่แน่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง บ่ต้อง เว้าบ่ต้องปากบ่ต้องถามหยัง แฮงคักพ่อแม่พี่น้อง ตาขนาดอ่า เมื่อวานนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้มีเข้า บอกจังซี่เพิ่นก็ยัง มาแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเออ ตกเที่ยนึงนี่ เป็นชั่วโมงชั่วโมงพุ่นเด้พ่อแม่พี่น้องเออ น้ำ น้ำนี่ ก็ บ่มีหม่องเอาบ่มีหม่องไว้พ่อแม่พี่น้องเออจังป้าบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้ยป้ากะ เออ บ่มีหม่องไว้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยคันชาวนาเพิ่นต้องการน้ำต้องการฝนเนี่ย อืมเพิ่นก็ต้อง อยากให้ฝนมาแฮงๆอยากให้ ฝนตกมาหลายๆล่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ป้า เป็นแค่ชาวสวนเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดสวนเฮ็ดหยัง ก็บ่ได้อ่า ต้องการหลายคักเพราะปานใดก็ขอจักหน่อย แต่ถึงเพิ่นสิมาจั่งใดก็สร้างพ่อแม่พี่น้องอืม ป้าก็ยินดีรับน้อมรับ ไปกับ พ่อแม่พี่น้อง ทุกคนค่ะ เพิ่นสิมาหน่อยมาหลายมาแฮงจั่งใด ก็น้อมรับเนาะ จ้ะเต็มใจรับ พร้อมที่สิ ปฏิบัติตาม อ่า สิ่งที่เพิ่นให้เนาะพ่อแม่พี่น้องอืม นี่ คึบทึบคึบทึบ มืดอึบตึบมาค่ะพ่อแม่พี่น้อง มืดมา ดำมาอุ้ย ต้อง คักแน่ปีนี้ฝนดีค่ะ ฝนดีพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยป้าคิดว่าสิบ่มีฝนอืม ฝนก็ดีพ่อแม่พี่น้อง พี่ เนาะ ก็บ่ฮู้ว่าพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่เออ นกกาเพิ่นก็บินเด้ บินกลับค้อนกลับนั่นแล้วพ่อแม่พี่น้องอือ ก็บ่ฮู้ว่าป้าถ่ายถูกบ่ถูกพ่อแม่พี่น้อง จ้ะ นกกาเพิ่นก็ กลับบ้านกลับรังเพิ่นเนาะเพิ่นเห็นฟ้ามืด จั่งซี้แล้วเพิ่นก็กลับของเพิ่นแล้วพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวเราถามเบิ่ง ว่า ฝนฟ้า เพิ่นสิมาแรงหลายปานใดมื้อนี้ ป้าก็เตรียมถังใหญ่มาไว้ใส่แล้ว ค่ะคลิปนี้ส่ำนี้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ